ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พร้อมยัง พร้อมนะคะ5 4 3 2ค่ะพี่โอ
ครับ
วันนี้เลิกดีค่ะสองเรื่องบวงสรวงค่ะ
ก็มีเรื่องเฟื่องนครนะครับแล้วก็พี่ว้ากรักหนูได้มั้ยนะครับซึ่ง StarHunter Entertainment ปีนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราเปิดไปแล้วกับ Line Up 2023 ซึ่ง StarHunter เนี่ยเราเองตั้งใจที่จะผลิตผลงานคุณภาพออกมาในปีนี้เยอะเลยทีเดียวนะฮะแล้วเรากำลังจะเริ่ม ถ่ายกันในเดือนหน้าและ on air กันในเดือนตุลาเป็นต้นไปแล้วก็ ยาวไปถึงปีหน้าเลยนะครับนั่นก็คือ StarHunter Project Line Up 2023 ที่จะเกิดขึ้นแน่นอน ในเดือนตุลาคมซึ่งวันนี้เป็นการบวงสรวงทั้งสองเรื่องก็คือเรื่องเฟื่องนครและก็เรื่องพี่ว้ากรักหนูได้มั้ยนะครับผม
ให้พี่โอเล่าเรื่องเฟื่องนครเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะพี่
เฟื่องนครเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงเป็นความรักระหว่างหนุ่มพัฒนาแอปพลิเคชันแล้วก็ซูเปอร์สตาร์ในประเทศไทยซึ่งเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากๆแล้วก็คนแต่งได้รับรางวัลซีไรต์ด้วยนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพี่ว้ากรักหนูได้มั้ยก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นยูริเป็นวายผู้หญิงที่กำลังมาแรงมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนในมหาวิทยาลัยแต่ต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงความเป็นการใช้ระบบโซตัสจนกลับกลายเป็นความรักระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องอันนี้ต้องติดตามนะครับเพราะว่าทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องที่เข้มข้นและบอกได้เลยว่าตอนนี้ในออนไลน์มียอดอ่านสูงด้วยแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะเลยทีเดียวหลายๆคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามก็สามารถไปติดตามได้ทางช่องทางของ StarHunter Entertainment ทุกช่องทางเลยนะครับ
มันจะทันไหมคะพี่โอเพราะว่ามันก็กระชั้นชิดเนาะเดือนตุลาเลย
StarHunter Entertainment ทำทุกอย่างแน่นอนครับทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไปได้ในทุกอย่างครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของนักแสดงทั้งหมดอยู่ในค่ายของ StarHunter ทั้งหมดครับเรื่องของคิวเรื่องของ production พร้อมเรื่องของบทละครพร้อมนักแสดงพร้อมทุกอย่างพร้อมก็พร้อม on ครับ ครับ
เรียกว่าทำงานต้องแข่งกับเวลาด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะพี่เฟิร์สพูดนิดนึงค่ะเป็นยังไงคะสองเรื่อง
ครับ ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันครับว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องนิยายเขาเรียกว่าน้ำดีอยู่แล้วครับ แล้วพอ มาเจอ StarHunter เองเนี่ยเราพยายามทำบทให้ น่าลุ้นในทุกๆ EP แล้วกันครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นข้อ concern หรือข้อต่างๆนานาที่ทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร feedback มาเนี่ยพวกเราเอากลับมาแล้วก็มานั่งทำการบ้านกันอย่างดีครับ แล้วก็คิดว่าถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ดูอย่างเขาเรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็สนุกสนานมีความสุขแน่นอนครับ
ในเรื่องของคุณภาพไม่ต้องห่วงนะครับเรามั่นใจในส่วนของทั้งผู้กำกับ แล้วก็ทีมงานรวมถึงทั้งตัวนักแสดงเองที่ ได้มีการเริ่มเวิร์กช็อปแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่นในเรื่องของการแสดงทุกๆคนเลยดังนั้นผมมั่นใจว่าในส่วนของคุณภาพแล้วก็เรื่องของการแสดงไม่น่าห่วงสำหรับ ลูกๆในบ้าน StarHunter Entertainment ครับ
ขออนุญาตถามเรื่องเฟื่องนครเป็นไงคะ ตัวแทนก็ได้ค่ะ
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับที่จะได้ถ่ายซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะครับแล้วก็พร้อมมากเช่นกันครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่มีความเขาเรียกว่าเอาความจริงในวงการบันเทิงมาตีแผ่ให้ทุกคนในทางบ้านได้เข้าใจในสิ่งนี้นะครับก็ฝากด้วยครับ
โอ้จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยครับ วันนี้พี่ๆนักข่าวเยอะมากครับ ก็เป็นเกียรติแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูเรื่องนี้ครับ ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับ รับรองว่าจะไม่ผิดหวัง
พี่คิมพี่ใหญ่ฝากอะไรหน่อยพี่คิมครับ
พี่คิมเอาอะไรพี่คิม
ครับ
สุดหล่อสุดหล่อ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับ พวกเรากลับมาตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ ปีหน้ารับรองว่าทุกท่านจะได้รับความบันเทิงจากสองเรื่องนี้แน่นอนครับครับ
มีล็อกนิดนึงค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะผลงานซีรีส์นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของร็อกด้วยที่ได้เล่นซีรีส์แล้วก็ร่วมงานกับทาง StarHunter นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเรานะคะ ทางทีมงานในการผลิตซีรีส์ออกมาให้ทุกคนติดตามกันนะคะ
ฝั่งพี่ว้ากบ้าง
พี่ว้ากกระลุก
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับโอกาสมาเล่นเรื่องพี่ว้ากค่ะ ก็จะมอบความสุขให้แฟนๆแน่นอนรอชมได้เลยค่ะ
ค่ะหนูก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ก็จะทำให้เต็มที่ไงฝากพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยด้วยนะคะ
ค่ะก็พวกเราทุกๆฝ่ายนะคะ ตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามเรื่องพี่ว้ากเป็นเรื่องแรกของพวกเรานะคะ ก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
สำหรับหนูนะคะก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของนุ่นด้วยแล้วก็เป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกของค่ายด้วยนะคะก็ฝากทั้งค่าย StarHunter แล้วก็ซีรีส์ทุกเรื่องของค่ายด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะ
อย่างที่บอกนะครับว่าทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี ทั้งในส่วนของพี่เฟื่องนครเขาเรียกว่าซีรีส์เฟื่องนครนั้นถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปแปลเป็นภาษาจีนด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มีโปรไฟล์นักเขียนระดับซีไรต์ซึ่งก็คือเรือรอเรือในมหาสมุทรเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเรื่องนี้เข้มข้นสนุกสนานแน่นอน ส่วนอีกเรื่องถือว่าเป็นยูริเรื่องแรกของ StarHunter Entertainment นะครับก็เป็นความตั้งใจที่เราอยากจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการบันเทิงมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยฝากในส่วนของนักแสดงทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นพี่ว้ากรักหนูได้มั้ยและเอาพี่ว้ากรักหนูได้มั้ยนะฮะแล้วก็เฟื่องนครนะครับ by StarHunter Entertainment ด้วยนะครับผมแล้วก็ปีนี้บอกได้เลยว่า 2 เรื่อง on ปีนี้ 3 เรื่อง on ต้นปีหน้า มีอีก 3 เรื่องคอยติดตามแล้วก็บวงสรวงกันในเดือน 10 แล้วก็เดือนธันวาคมอีกทั้ง 3 เรื่องเลยครับผม ขอบคุณนะครับ ครับผมเชิญเลย